ฟรีๆค่ะ คุณพี่ชื่อ N&K ค่ะ พรีเมียมฟู้ด
หาคันนิ้งไม่ได้ไม่คันนิ้งไม่เห็นนะ <laughs> มิดเลย
น้องๆทีมงานที่รบกวนฝากดูด้วยนะคะ ใช่ค่ะเพียงแค่กดไลค์นะคะ
ใส่พันจิ ก็ได้
วันนี้ก็รับไปโปรนาทีทองของเราเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
มันสว่าง
N&K ของเรานะคะ วันนี้เราก็มาเปิดตัวรสชาติใหม่ด้วยใครที่เคยให้น้องทานกุ้งคิวและแกะอยู่แล้ว วันนี้ค่ะ เรามีรสชาติใหม่ของน้องแมวนะคะรสกุ้งคิวและแซลมอนค่ะ และอีกหนึ่งรสค่ะ เป็นรสกุ้งคิวและไก่นะคะ ส่วนของน้องหมาวันนี้ที่เรานำมาเปิดตัวก็คือเป็นรสกุ้งคิวและแซลมอน และก็รสกุ้งคิวและนะคะ ราคาเพียงแค่ 540 บาท โอ้คุณลูกค้าจะได้กลับบ้านกันไปถึง 9 กิโลเลยค่ะ และก็ได้ชามคิตตี้นะคะ น่ารักน่ารักไว้ไป เซลฟี่กับน้อง ไว้ไปอวดลง Facebook ได้ด้วยค่ะ หรือถ้าใครนะคะเลี้ยงน้องหมาเราก็มีโปรค่ะ ซื้อ 2 แถม 1 แถมชามคิตตี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 360 บาท ได้อาหารเกรดพรีเมียมกลับบ้านไป แล้วได้ราคาดีๆ เศรษฐกิจอย่างนี้สบายท่านใดเล่น TikTok นะคะ วันนี้เราแจกขนมแมวให้เลยค่ะ
แถมได้ของแจกด้วย อย่างอาหารเปียกหรือว่าขนมมูสแมวเลียที่เราจัดโปรโมชั่นเมื่อกี้นะคะ ที่บูธเนี่ยมันจะจัดโปรโมชั่นอยู่ 6 แถม 1 4 แถม 1 แต่นาทีทองถึง 4 โมงครึ่งอย่างที่บอกเลย ย้ำ 240 ก็ลดเหลือเพียง 199 หรือว่าอาหารเปียกน้องหมาจากรีการอสอาหารเปียกน้องแมวจากรีการอสนะคะ 1 กล่อง 204 บาท ลดเหลือเพียง 160 บาท ซึ่งจะได้เลย 12 ซองนั่นเอง เลือกรสชาติได้ 12 ซองคละรสชาติได้ด้วย ไม่ต้องเอาไปทั้งกล่องเลยรสเดียว เลือกได้เลยนะคะ 2 แถม 1 ด้วยนะคะ ในราคา 44 บาท ปกติจะจำหน่ายอยู่ที่ซองละ 22 บาท วันนี้คุณได้ไปเลย 44 บาท 3 ซอง ตกเพียงแค่ซองละ 14 บาทกว่าเท่านั้น ถึง 4 โมงครึ่งเท่านั้นนะคะไปที่ 140 จะมีทั้งหมด 12 ชิ้น ลดพิเศษถึง 4 โมงครึ่งในราคาเพียง 199 บาท จากกล่องละ 240 นะคะ และอาหารเปียกน้องแมวค่ะ จากทางรีการอนเช่นเดียวกันนะคะ 1 กล่อง 204 บาท เราลดเหลือเพียง 160 บาท ใน 1 กล่องก็จะมีอยู่ 12 ซองน้องหมาน้องแมวของคุณทานได้ และแน่นอนค่ะโอ้โห เห็นคนเยอะแยะคึกคักแบบนี้ ก่อนที่จะไปเจอกับโปรโมชั่นสำหรับนะคะรีการอสและเลมี่เราก็มีของมาแจก แจกเลยละกันนะใครมีรูปหมาแมวอยู่ในโทรศัพท์มือถือไหมคะ มีรูปน้องหมาน้องแมวอยู่ในโทรศัพท์มือถือนำมาโชว์นิดนึงรับไปเลยกระเป๋าผ้า และด้านในจะมีขนมหมาเลียแมวเลียด้วย ใครเลี้ยงแมวรักหม นะคะเป็นแมวใครเลี้ยงหมารักหมาอันไหนแมวอันไหนหมาดูข้างในเขาหน่อยเพราะว่าข้างในจะมีเป็นแมวแล้วก็หมานะคะเป็นแมวหมดเลยอ่ะนะคะจะมีกระเป๋าผ้าแล้วก็มี ขนมแมวเลียจากเลนี่นั่นเองนะคะรับไปเลยค่ะใครมีโทรศัพท์ มือถือใครมีรูปของน้องแมวโอ้โห คุณพี่ค่ะน้องแมวน้องแมวเพราะว่าด้านในเป็นขนมแมวเลียนะคะ อีกหนึ่งใบสุดท้ายอีกหนึ่งใบสุดท้าย หนูหรือแมวคะแมวแมว อ่ะอันนี้ให้พี่เขาคนละก่อนพี่เขาหนึ่งชิ้นนะคะ โอเคแล้วก็นอกนั้นไม่มีกระเป๋าแล้วนะกระเป๋าหมดแล้วนะคะเหลืออีก4ชิ้นขนมแมวเลียแจกให้พี่เขาเลยค่ะนะคะแล้วถ้าหากว่านำไปให้น้องแมวของคุณรับประทานแล้วถ้าหากว่าน้องแมวชื่นชอบสามารถไปที่บูธของเราได้อยู่บริเวณหันเข้าเวทีนะคะหันหน้าเข้าเวทีจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะติดกับกำแพงเลยหันหน้าเข้าเวทีอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะในล็อกของ R08 นั่นเองซึ่งต้องบอกเลยภายในงานนี้เราจัดมีหมาแมวเลียนั่นเองบอกเลยนะคะว่าทางเลนี่ค่ะเขาพัฒนานะคะคุณประโยชน์ถึง2สูตรสำหรับน้องหมาและน้องแมวเลยนะคะเป็นคุณประโยชน์2ต่อนั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่าไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยมี
เอาครึ่งตัวบ้างดิ ทำไมมันมืดแล้วอ่ะ